ทำไมฝาหน้าแกะมาล่ะดูทุกคนดูรอยงัดเห็นไหมเนี่ยเป็นรูเลยเนี่ยโอ้อันนี้ถอดนี่หว่าฝาท้ายก็ทำมาอีกแล้วผมถามนิดนึงพี่มีราคาในใจไหมอยากได้เท่าไหร่
คาดหวังที่
โอ้โห วันนี้มีลูกค้า MG3 นะมาเทิร์นเป็นอเมร่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้จะจบไหมผมว่ารถแนว5ประตูแบบนี้สีจัดๆมันก็ดูดีทำไมฝาหน้าแกะมาล่ะเห็นว่ารอยน็อตมันล้มเห็นไหมแกะมาปุ๊บต้องไล่ดูนี่เลยเนี่ย sealer มันปูดรถแตะหน้ามาแน่นอนฝากระโปรงนี่ทำมาละแต่แก้มเนี่ยแก้มเดิมนะน็อตเนี่ยเดิมเห็นไหมโครงสร้างหลักเนี่ยเดิมรอย mark โรงงานมันยังอยู่เลยแสดงว่าข้างไม่มีอะไรพวกซอกในเนี่ยไม่มีอะไรแต่สิ่งที่เราต้องดูตอนนี้คือด้านหน้าเนี่ยผมว่าเดิมนะโอ้อันนี้ถอดนี่หว่าไฟหน้าฝั่งเนี้ยถอดแต่อันนี้เนี่ยดูสีได้เลยครับกันชนเห็นไหมครับรอยสีที่พ่นเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยระหว่างสีกับสติ๊กเกอร์เห็นไหมเป็นชั้นดูทุกคนดูรอยงัดเห็นไหมเนี่ยเป็นรูเลยเนี่ยแต่ถ้าเดิมมันจะเป็นอย่างนี้จะเรียบแบบนี้นะเราจะเห็นเลยน่าจะทำแค่เนี่ยฝากระโปรงปั้นมากับกันชนหน้านะครับที่ทำสีคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะเป็นสลูฟแต่เข็บเดิมชัดนะครับด้านหน้าเนี่ยกังวลก็ต้องมาแกะแถวๆนี้เยอะหน่อยเห็นไหมเม็ด spot เนี่ยชัดเจนสีเดิมโรงงานเห็นไหมทำมาแบบนี้ไม่งั้นถ้าทำเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางเนียนอย่างนี้มันยากอันนี้น่าจะรอยแคมอาร์คเดี๋ยวเราจะดูว่าซ้ายขวาเหมือนกันไหมเพจเนี่ยไม่มีรอยพ่นสีเข้าไปไม่มีรอยแกะเลยแสดงว่าเดิมแล้วคันนี้จะแกะค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าด้านหน้ามันเคยมีแตะมาฝาท้ายโอ้โห ฝาท้ายก็ทำมาอีกแล้วดูหัวน็อตเนี่ยดูง่ายเห็นไหมบาสนิทเข้าเลยชัดเจนนะครับดูตะเข็บเนี่ยปั้นเห็นเลยไหมมันไม่เป็นเส้นเนียนเห็นไหมมันขยึกขยือเห็นไหมครับแข็งโบ๊กเลยนะมาดูท้ายครับอันนี้ต้องลื้อเยอะเลยนะทุกคนหลุมยางไหลเดิมนะเห็นไหมสีมันจะออกแบบไม่เงานะครับแล้วก็เนี่ยดูแผงตั้งท้าย sealer เนี่ยคมเดิมหมดแสดงว่ารถเนี่ยแตะฝาท้ายอย่างเดียวถ้าเข้าหนักๆมุมนี้จะหายเดิมนะครับดูมุมนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีรอยแคมต้องมีรอยแคมทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมรอยแคมตำแหน่งเดียวกันคันนี้นี่คือใครใช้ครับพี่ใช้เองปะ
ใช้เอง
ใช้เองเหรอถามนิดนึงหน้าหลังไปโดนอะไรมาพี่
มันมีมอเตอร์ไซค์มาชน มันข้ามเลนมาชนพี่ตรงเนี้ยมัน
เพราะว่าฝาหน้ามันชนมันทำมาหมดเลยอะ
นิดเดียว ฝาหน้าเขาเปลี่ยนแล้วนะ มันมีรอยนิดเดียว แล้วเขาก็เพิ่งจะเปลี่ยนมา
ด้านหลังก็เหมือนกันอาการฝาหลังก็ชนเหมือนกันด้านหลัง
ฝาหลังรู้สึกว่าลูกเขาจะถอยทุ่มเสาเงี้ย ไม่เคยไปชนแบบรถหนักไม่มี
ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก ผมเห็นละแต่ว่าฝาหน้าฝาหลังเนี่ยคือเขาปั้นตะเข็บแบบนี้มาหมดเลย
แสดงว่าอู่นี่ทำไม่ดี
ไม่ดีเลยครับพี่
อู่ประกันด้วยนะ
เปิดมาปุ๊บผมรู้เลยว่าแบบไม่นี่กันชนก็ทำมาไม่เนียนสีพ่นเข้านี่คือมันไม่ได้หนักนะครับแต่ว่า
สี ไม่มีหนักหรอก
ทำมาไม่สวยเห็นวันนี้ว่าจะมาเทิร์นรถอะครับพี่
จ้ะพี่อยากมาดูราคาเทิร์นว่ามันอะไรยังไงได้เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วมาอยากเปลี่ยนนะครับพี่
มันกินน้ำมัน
เอาเข้าใจพี่แล้วโจทย์คืออยากประหยัดน้ำมันเนาะเลยอยากเปลี่ยนผมถามนิดนึงพี่มีราคาในใจไหมอยากได้เท่าไหร่
ไม่มีอะจ้ะไม่มีนะ
ไม่มีหรอผมเรียนแบบนี้นะรถมีประมาณเนี้ยปกติผมไม่ได้ซื้อถ้ารถเทิร์นอ่ะผมดูแลให้ราคาตลาดรถปกติรุ่นเนี้ยอยู่ประมาณ ที่ซื้อเข้าอ่ะถ้ารถชนเนี่ยก็จะแย่กว่านั้นไม่รู้คันนี้พี่ติดไฟแนนซ์อยู่ไหมหรือว่า
ติดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ กว่า
ผมก็มาที่ราคาดีกว่าบอกพี่อย่างนี้รถมันซื้ออยู่ ถ้ารถชนมันต่ำกว่านั้นแต่ว่าผมต้องถามพี่ว่าแบบพี่คาดหวังกับมันเท่าไหร่ดีกว่า
คาดหวังที่200,000
โอ้โห
สูงไปใช่ไหม
เหนื่อยเลยแต่ราคาผมเรียนว่า 200,000 น่ะยังไงไม่ถึงพี่มันราคาขายผมเคาะง่ายๆเลยดีที่สุดที่ผมให้พี่ได้แค่ปิดไฟแนนซ์นี่คือดีที่สุดนะรถปกติแนวเนี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อมาขายถ้าเรารับเข้ามาจริงๆเราก็บอกลูกค้าตรงแล้วราคามันต้อง
อืม
drop กว่าชาวบ้านเขาแล้วก็บอกลูกค้าว่ารถมีอุบัติเหตุนะหน้าหลังนะถ้าเขารับได้ถูกกว่าชาวบ้าน 3 4 5 หมื่นเขารับได้ก็ขายแต่ถ้ามาขายอย่างเดียวผม say no เลยเพราะว่า ไม่ไหวรถมันโดนเอามาขายพี่ก็คงไม่ happy อ่ะก็ผมไปได้ประมาณเนี้ยพี่ถ้าพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ลองคิดดูอีกทีเนาะ
turn ได้เอาพี่แบบสบายใจค่อยๆคิดอย่างน้อยมาแล้วก็เป็นไอเดียลูกค้าเก่าขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
สรุปนะครับก็ลูกค้าขอตัดสินใจก่อนนะก็คือเขาอยากเปลี่ยนเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะแล้วก็ยอดผ่อนลดลงแล้วก็เหมาะกับเศรษฐกิจนะผมว่าตอนนี้ค่าน้ำมันก็แพงด้วยนะครับใครสนใจรถมือสองนะครับอยาก turn หรืออยากขายนะอยากได้ราคาดีนะครับติดต่อได้นะเจมส์อ๊อกเล็ตออโต้